วีดวี้ว เฟนๆแซวสนั่นหลังคู่รักพระนางช่องสามอวดโมเมนต์หวานไกลถึงญี่ปุ่น แม้ว่าจะเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่นานมานี้ แต่เรื่องความหวานบอกเลยว่าคู่นี้ไม่เคยแผ่ว สำหรับพระนางช่องสามอย่างโบว์ เมลดา กับอาเล็ก ธีรเดช ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา โบ อเล็ก และครอบครัวของทั้งคู่ได้พากันไปเที่ยวพักผ่อนไกลถึงประเทศญี่ปุ่น แถมพี่ชายของหนุ่มอเล็กยังทำเซอร์ไพรส์ขอแฟนสาวแต่งงานด้วย เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์สุดประทับใจที่มีออกมาให้ได้เห็นกัน ล่าสุด สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาเล็กได้โพสต์ภาพคู่กับโบ เช็คอินที่ มิชิมะสกายวอล์ก และระบุแคปชั่นว่า เยียบยู ฟูจิซัน ขอบคุณที่ออกมาให้พวกเราเห็นทุกวันนะ หลังจากโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนั้น ต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย